ครับขัดทำความสะอาด ถัง สองร้อย ลิตรนะครับสำหรับทำ เตาอบนะครับ มาดูขั้นตอนกว่าจะได้มาเป็นเตาอบนะครับเดี๋ยวดูถัดไปนะครับ
ไม่มีสายเลยครับ ผมมาคนแรก
อันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ ขัดทำความสะอาดล้างน้ำนะครับแล้วก็ใช้แฟบนักศึกษาใช้แฟบล้างหน่อยครับ แฟบ โอ้ แฟบผสม นะใช้ผ้านะครับใช้ผ้าถูอ่า จุ่มน้ำแล้วมาขัดทำความสะอาด นะครับล้างสิ่งสกปรกออกพวกคราบน้ำมันต่างๆนะครับล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ พอสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาตากแดดนะครับ มาตากแดด นะครับ อันนี้คือการล้างถังนะครับ ขัดทำความสะอาดเช็ค อุปกรณ์ถังต่างๆนะครับ